ห้องน้ำ ไปทำอะไรอยู่คะ เด็กทำอะไรอยู่ ฮะ มีเด็กไปทำอะไรอยู่ในห้องน้ำนอนเล่นไม่ยอมตื่นหรือเปล่า มีเด็กหลับในห้องน้ำกันทุกคนตื่นตื่นตื่น อ๋อเด็กไม่ได้หลับ น้องไม่ได้หลับป่ะเดี๋ยวเราไปที่ งานกันนะครับ วันนี้เข้ามาในเทรนนี้ทุกคน ป่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานกันงานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยมาเบิ้งเนี่ยมาชมกันเนาะ นี่เลยนะ นี่ ตอนนี้น้องมาคนเดียวครับพ่อจะตามมาทีหลังน้องต้องมาแต่งหน้าก่อนบ่าย 2นะครับประมาณบ่าย 2:30เราจะมี meeting หน้างานกันนะพร้อมกับกลุ่มศิลปินของพวกเรานะครับฝากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมนะฮะ ในงานกันด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนอะไรกันก่อนเนาะ นี่ มันจะมีบ๊ายบายจะตามไปจ้ามาเลยครับมาเจอกันนะ อยากไปจากน้องปอนมาเลยครับ ตอนนี้พี่ดารากำลังจองตั๋วเครื่องบินค่ะ จองตั๋วเครื่องบินจะไปงานวันคล้ายวันเกิดพี่เบิ้ลปทุมราชพรุ่งนี้นะ ใช่มีดาราเดินตามครับทุกคน ยังไม่เห็นแม่ด้อมแมวเป้าเลยครับ น้องคุยกับพี่เบิ้ลอยู่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปงานพี่เบิ้ลปทุมราชไปวันคล้ายวันเกิดเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนเนาะ ดูทุกคน งานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ นี่ อันนี้เวทีโอ้โหคนกำลังแสดงอ่ะ ไปดูปะ อลังการมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นนิทรรศการนะครับห้องชมนิทรรศการ ภายในห้องต่างๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ นี่ต่างๆห้องจัดนิทรรศการ ตอนนี้โขนกำลังแสดงนะครับบนเวทีของเราอันนี้คือวัฒนธรรมต่างๆและศิลปะการแสดงของไทย พี่ตั้มบอกว่าไปเอาบัตรมาเล่นเกมพี่ตั้มทักหาพี่แม็กอยู่แกอยู่คุมบัตรเกม มีบูธเกมเลยนะทุกคน เด็กถูกใจสิ่งนี้มากมากเลยอ่ะ ไปไหมพี่ตั้มบอกไปรับบัตรคุณนัท มีครับมีบัตรให้เล่นเกมฟรีได้ มีเด็กสนใจเล่นเกมกับทุกคน มี นี่ไงพี่นักแสดง เล่นได้ก็เล่นได้ไง อะไรนะมีบัตรพี่ตั้มอยู่ตรงไหนไม่รู้พี่ตั้มบอกให้ไปเอาบัตรอยู่นะ เดี๋ยวดู พี่ตั้มแกนั่งอยู่เคาน์เตอร์ไหนวะ แกบอกอยู่ว่าให้ไปรับบัตรมีบัตรให้ บัตรเล่นเกมอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าบัตรเขารับบัตรอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้เป็นอะไรเป็นภาพยนตร์เหรอ เขาโปรโมทภาพยนตร์พี่ งานใหญ่มากเลยทุกคนครับอันนี้โขนกำลังแสดงอยู่นะครับพาร์ท
เด็ก
ใช่เก่งมากเลยอ่ะ พี่ตั้มอยู่ติดข้างเวทีตรงไหนอะโบวี่ บอกพี่ตั้มเอาบัตรมาให้น้องหน่อยเร็ว บอกพี่ตั้มทางหาเนี่ย พี่ตั้มอยู่ติดข้างเวทีฝั่งไหนอ่ะ เห็นไหม น้องเห็นไหม เนี่ยโบวี่ บอกพี่ตั้มนางมาหาหน่อยเร็ว อันนี้คือบรรยากาศงานนะครับทุกคน นี่ มีเด็กสนใจเกมกันทุกคน แม่เขียวอยู่ที่บ้านครับกับตายอครับ
เกมทีวียังคืน
อ๋อเหรอ อ๋อต้องรออ๋อ มีเด็กอยากเล่นเกมกับทุกคนมีเด็กอยากเล่นเกมค่ะเอาแล้ว <laughs> มีเด็กอยากเล่นเกมแล้วตอนนี้ อ๋อไม่ เอ้ยอ๋อเพื่องานนี้โดยตรงใช่ไหมอันนี้คืออะไรคะเกมอะไรเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ อันนี้ครับ เกมอะไรนะ
เสียงเพราะมาก
ใช่
ภาคโขน
ยิ่งใหญ่มาก พรุ่งนี้น้องไปกับพี่อาร์ฟครับน้องไปกับพี่อาร์ฟสองคนบินไปอำนาจเจริญครับ ไปลงสนามบินไหนอำนาจเลยเหรออำนาจมีสนามบินใช่ไหม โอลงอุบลแล้วก็แล้วไปไงต่อ พี่ไปรับเหรอ อ๋อพี่เบิ้ล อ๋อ จริงเหรอ เมื่อกี้กำลังแบบโอ้ยสวยมากเลยเนาะเก่งจัง โขนเด็กโอ้ยนัดดู เก่งมากเลยอ่ะ แล้วมันตัวนี้เก่งจัง
อ๋ออันนี้แน่เลย Netmarble เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเกมเศรษฐี ที่เราเล่นกันในโทรศัพท์ Netmarble
อ๋อเหรอเดี๋ยวพี่ตั้มกำลังเดี๋ยวพี่ตั้มจะเอาบัตรมาให้ เขามีบัตรให้อยู่พี่โบทักหาพี่ตั้มอยู่แป๊บนึง โบวี่ทักหาพี่ตั้มให้น้องหน่อยแล้วเอาบัตรบอกเอาบัตรมาให้หน่อยเพราะพี่ตั้มแกไปคอมเมนต์อยู่ในรูปไงว่าแกคุมอยู่นี่ พี่ตั้มที่เป็น FC เราอะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมีเด็กสนใจบูธเกมกับทุกคน
อะไรสดเรานึกว่าถ่ายคลิป
ไม่ ไลฟ์สดแม่สุพิษมาแล้วบอกแม่รีบมาเลยเร็ว บอกแม่รีบมาหน่อย อย่าเห็นเด็กน้อยเล่นเกมเด็กร้อยคิวอยู่ครับทุกคน แม่รีบมาได้เลยนะครับตอนนี้ ประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับก็จะ meet and greet น่าจะอยู่ป้ายตรงข้างหน้า ก็จะมีป้ายหน้างานเลย โบวี่หาพี่ตั้มเพราะเจอโบวี่แล้วนางอยู่เคาน์เตอร์ไหนวะ อันนี้เวทีที่เราจะแสดงนะครับแต่ว่าเวลาที่หมอลำแสดงเขาจะเอาเก้าอี้ออกหมดเลย ให้ได้ยืนดูแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เจอกันครับแม่หนูเพียรมานะครับ ตอนนี้พาพี่ดารามารอเล่นเกมค่ะทุกคน อยากลองระบบคอม อยากลองระบบเดี๋ยวบัตรอยู่กับพี่ตั้มอ่ะเดี๋ยว ข้าง ใช่ใช่ใช่ ใช
ผู้ใหญ่ก็เล่น
่ นี่ไงพี่
ติดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ลองไงคนที่เขาเล่นเขาก็จะรู้ไงใช่
แต่เราไม่ได้ใช่สายเกมเนาะเราก็เลยไม่อิน
ใช่เราเลยไม่ได้อินเราไม่ใช่สายเกมแต่น้องมาเล่นเกมประจำเขาก็จะอิน
เราไม่ใช่สายเกมเราสายกิน
เออเราสายกิน
เออเราสายกินจะอินกับเรื่องกินมาก
พี่ตั้มอยู่ตรงไหน อ๋อรางวัลใช่ไหมอ๋อเขามีรางวัลให้ ถ้าชนะเขามีอะไรให้ไหมคะ ก็อยู่บูธเกมนี่แหละเนี่ยโบวี่ตอนนี้ก็อยู่บูธเกมนี่แหละนี่ แม่อยู่แถวอโศกลูกโอเคครับ เนี่ยโบวี่พี่ก็อยู่ตรงนี้เห็นแกมาคอมเมนต์อยู่นัดดูให้พี่หน่อยอยู่ในโพสต์พี่น่ะ เนี่ยน้องมันอยู่ตรงไหนดูพี่ตั้มแกมาโพสต์อยู่ในคอมเมนต์อยู่ ในหน้าเฟซพี่ไปหน้าเฟซพี่ ว่ามันคือตรงไหนซันเดย์ เจอกันค่ะอยู่งานแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวเขาคงจะเปิดให้เข้ามาดูนิทรรศการได้นะฮะ ขนเด็กน่ารักจังอ่ะ
มันก็จะ
แต่เราพาพี่ดาราไปเล่นเกมก่อนทุกคน
พี่ดารา
ไปหน้าเฟซพี่กันเลยเลย AIS มี Wi-Fi ฟรีนะ ใช่ใช่ รูปไหนมา ไม่อีกอันนึงมาเออใช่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  เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปอีกเลื่อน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  นี่ ตรงไหนวะ
ตรงไหนอะน้อง
นู่นอยู่ฝั่งนู้นน้องใช่ไหม ใช่ไหมเออไปเอาบัตรมาพาไปเลย นี่พี่ตั้มมาแล้วสวัสดีครับกำลังเดินหา
เกมนอก ของจะเป็นบูธซอฟต์พาวเวอร์เกมไทย
อ๋อมีซอฟต์พาวเวอร์เกมไทย
ก็จะเป็น
ของพี่ตั้มก็มี ลองไปดูไหมไปดูฝั่งนู้นกันเลย ฝั่งนู้นก็มี
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นกับเกาหลีครับ
พี่ตั้มต้องเอาบัตรที่ไหนเขามีบัตรไหม ฮะ เอาไม่ต้องใช้บัตรเล่นได้เลย ของคนไทยเกมไทยซอฟต์พาวเวอร์คนไทยเกมไทยฝั่งนี้เกมเมืองนอก ไปดู
อันนี้มันจะมีของเกาหลีญี่ปุ่นตั้งอยู่
พอในญี่ปุ่นก็มีไปดูไปสองฝั่งก่อนอ่ะ
แต่เธอได้มีไหม
เอาไปดูฝั่งโน้นก่อนก็ได้ไป พี่ตั้มพาไปดู ที่ดาราสนใจกันทุกคน หนูจังติดใจโขนเลยแบบชอบ นี่เลยนะฮะ
อันนี้ใน
พี่ตั้มจะพาไปดูนะครับ
ผมมองเข้าไปตอนแรกตอนไฟมันปิด่ไฟเหมือนจะเป็นจะออก
นี เกมอ๋อนี่ไงเขากำลังแถลงข่าวอยู่
พี่ยังไม่ได้มาโซนนี้เลยพี่มาตรงนี้ไม่
ในห้อง
ไม่เหมือน
นี่
ถ้าไม่ได้มางานนี้ก็ต้องไปพิพิธภัณฑ์ผ้า
ใช่ นี่ดิ อ๋อเป็นเกม
เราก็พูดถึงเกมบ้างดีกว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องของ
นี่โอ้อย่างนี้เลย
นะครับสำหรับแต่ละท่านเองเนี่ยก็น่าจะมี target group ของตลาดที่แตกต่าง
เขา จัดแบบยิ่งใหญ่มาก
ใจคอเกมมากเลย
นี่นี่ ใช
ประเด็นของ target group ที่มันต่างกันเลยที่ผมสงสัยว่า
่
แล้วเรื่องช่องทางในการจัดจำหน่าย่
นี
มันมีผลมากน้อยขนาดไหน สมมุติว่าตอนนี้เรามีเรื่องของ
จัดยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนครับ
หลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็นทาง
นี่อันนี้กำลังสัมภาษณ์สื่ออยู่นะครับ
และเซลล์ว่าคุณสามารถที่จะไปขายบนสตรีมได้หรือว่า
นี่เลยนะ ที่เขากำลังให้สัมภาษณ์ ดูมีเด็กมีความสนใจมาก เด็กสนใจเรื่องเกมคุณนัทเอาบัตรไปเปลี่ยนกับพี่เขาก่อนไป อยู่ในห้องเรา เอาพี่เขารออยู่ในห้องไป เอาใช่เอาบัตรไปเปลี่ยนบัตรใหม่
แล้วไม่เปลี่ยนอะไร
เดี๋ยวเขาจะให้บัตรใหม่มา ใช่ สนใจ
พี่ตั้มจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้า
โอเคโอเคพี่ตั้มขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้เด็กเดินดูก่อน
เนี่ยอันนี้จะเป็นบอร์ดเกมไทย
อ่า
วันนี้จะมี 5เกมเมื่อวานนี้มี5เกมวันนี้มี5เกมเราพรุ่งนี้ก็จะเกมไม่ซ้ำ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ดูเด็กสนใจไปแล้วคุณนัทดูเด็กสนใจ ดู เด็กสนใจ นี่แหละบอร์ดเกมเลย ก็น่าจะมานี้แหละเพราะอย่างนี้แหละมั้งอย่างนี้แหละอย่างนี้หรือนี้หรือเปล่า ใช่ แล้วตู้ตอนนั้นนะ
พี่นัทไปก่อน
นี่ไง พี่ตั้มเข้ายังไง จ้า น้องเอาบัตรมาเปลี่ยนก่อนเร็วเดี๋ยวเอาบัตรไปให้พี่เขาเปลี่ยนให้ก่อน อันนี้เป็นบัตรของออแกไนซ์เอาอยู่ในห้องเราแหละ เขาไปเปลี่ยนหรือเปลี่ยนมา3บัตรเลย อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนี่ไงน้อง นี่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยมันจะอันนี้มันจะเป็นเกมของไทย
นี่ น้องมารอตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวให้คุณนัทไลฟ์ให้ดูนะครับตอนการแสดงนะครับ อ๋อแบบนี้ มีเกมไทยเกมญี่ปุ่นอ๋อมีหลาย บ้านรอบ